ค่ะเรามาเข้าสู่กิจกรรมของเรานะคะ หน่วยการเรียนรู้ผักผลไม้แสนอร่อยค่ะ วันนี้นะคะครูพี่ซัมจะมานำเกมการศึกษาแบบรูปเรื่องผักให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกันนะคะ เรามาดูคำสั่งนะคะ จากแบบรูปให้นักเรียนลากรูปภาพด้านล่างนี้นะคะ เติมในภาพส่วนที่หายไปให้สมบูรณ์ค่ะเด็กๆ เรามาทำพร้อมๆกันนะคะ ค่ะช่องแรกนะคะ รูปแรกก็จะเป็นแครอท รูปที่สองก็จะเป็น มะเขือเทศ สีแดง ภาพที่สามก็จะเป็นแตงกวานะคะ ภาพที่สี่ก็จะเป็นแครอท ค่ะ ภาพที่ห้ากับภาพที่หกหายไป เด็กๆคิดว่าเป็นผักอะไรคะ มะเขือเทศใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูพี่ซัมจะวางในช่องนี้นะคะ ค่ะ ช่องต่อไปนะคะ ช่องที่หก แตงกวา เรามาตรวจสอบนะคะว่าถูกต้องกันไหม ช่องแรกเป็นแครอท ช่องที่สองก็จะเป็นมะเขือเทศ ช่องที่สามก็จะเป็นแตงกวา ช่องที่สี่ก็จะเป็นแครอทอีกแล้ว ช่องที่ห้าก็จะเป็นมะเขือเทศ และช่องที่หกก็จะเป็นแตงกวา ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆบรรทัดถัดไปก็จะเป็นกะหล่ำปลี แล้วก็ช่องที่สองก็จะหายไปอีกแล้ว เด็กๆคิดว่าเป็น ผักอะไรกันนะ เรามาดู ภาพถัดไปก็จะเป็น หอมแดง แล้วก็เรามาเจอกะหล่ำปีกำลังขออภัยค่ะกะหล่ำปลีอีกแล้วนะคะ ค่ะก็จะเป็น เห็ด แล้วก็ช่องที่หกก็จะหายไปนะคะ ค่ะครูพี่ซัมก็จะให้ครูพี่ซัมก็จะส่งลิงก์ไปในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆไปทำกิจกรรมนะคะ ค่ะ